สวัสดีครับเพื่อนๆ วันที่ เก้า กรกฎาคม สองห้าหกแปด เราก็มาต่อนะครับ ออกสังสารวัฏ สองสี่สี่ นะครับ จากพระสูตร สัตว์ แปลว่า ผู้ที่ติดแล้ว คล่องแล้ว หรือความหมายของสัตว์ ที่พุทธองค์ ได้บัญญัติพระสูตร คำว่าสัตว์นะครับ สัตว์คือผู้ที่ติดแล้วคล่องแล้ว ในรูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ หรือเรียกรวมกันว่า ขันธ์ห้า โดยมีตัณหา เป็นเครื่องผูกระหว่างสัตว์กับขันธ์ห้า และมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น ระหว่างสัตว์ ที่อยู่ในสังสารวัฏ กับสิ่งหนึ่ง ที่อยู่ นอกสังสารวัฏ ตัณหา ที่เป็นเครื่องผูกก็ได้แก่ ความกำหนัด ความยินดี ความพอใจ ความเพลิน ความอยาก ความไม่รู้ อวิชชาที่เป็นเครื่องกั้น ไม่รู้ เพราะ พื้นฐาน สังโยชน์สิบข้อที่หนึ่ง สักยทิฏฐิยังไม่ได้ละ ความเห็นผิดๆที่เห็นว่า ขันธ์ห้าเป็นตัวตนของสัตว์ยังไม่ได้ละความเห็นนี้ และ ไม่รู้ ไม่ได้พิสูจน์ เพราะพิสูจน์ไม่ได้ ถ้ายังไม่ได้ละ ความเห็นข้อที่หนึ่งสักยทิฏฐิ ถ้าละความเห็น ข้อที่หนึ่งสักยทิฏฐิ ละความเห็น มีความเห็นที่ถูกต้องนั่นก็คือ มีความเห็นว่า ขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวตน ของสัตว์ มีความเห็นว่า ขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวตนของสัตว์ เมื่อมีความเห็น ที่ถูกต้อง ตาม มรรคที่มีองค์แปดข้อที่หนึ่ง ก็คือความเห็นชอบ เมื่อมีความเห็นชอบ ก็จะสามารถพิสูจน์ โดยการปฏิบัติ มรรคที่มีองค์แปดวิธีปฏิบัติให้ออกจากสังสารวัฏ โดยพุทธองค์ทรงพระเมตตา ย่อ จากแปดข้อให้เหลือหนึ่ง นั่นก็คือข้อที่เจ็ด สัมมาสติ สัมมาสติ สติก็ชี้มาที่สัตว์ ดูลมหายใจ เข้าออก ของขันธ์ห้า นั่นก็คือการปฏิบัติธรรมภาวนาอานาปานสติ แล้วพัฒนาขึ้นเป็นสัมมา สมาธิ นี่คือ อวิชชา ความไม่รู้ แต่ต้อง มีความเห็นที่ถูกสังโยชน์ สิบข้อที่หนึ่งละ สักยทิฏฐิ และข้อที่หนึ่ง ของมรรคที่มีองค์แปดความเห็นชอบ ถึงจะสามารถพิสูจน์ หรือปฏิบัติ จนได้ ข้อที่สิบของสังโยชน์สิบ อวิชชาดับ ดับความไม่รู้ เมื่อมีความเห็นถูกต้อง ขั้นตอนต่อมาก็คือพิสูจน์ปฏิบัติ มรรคที่มีองค์แปดข้อที่เจ็ด แล้วในที่สุดก็รู้ ก็คือข้อที่สิบของสังโยชน์สิบ อวิชชาดับ ความไม่รู้นี้ ที่ว่า ขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวตนของสัตว์ก็ดับ มีความรู้ โดยพิสูจน์โดยการปฏิบัติ นั่นก็คือการละ ความเป็นตัวตน จากขันธ์ห้า ข้าพเจ้า ก็ได้พิสูจน์ มาได้ด้วยตนเอง โดยมีอยู่ที่ผ่านมา ก็ นานมาแล้วนะครับหลายปีแล้ว ที่บ้านที่เชียงใหม่ ที่ข้าพเจ้าอยู่นี้ แต่ข้าพเจ้า ตอนนั้นก็ได้นอนที่ห้องกลางไม่ใช่ห้องใหญ่ ห้องนี้นะครับ ก็ได้ปฏิบัติธรรมภาวนาอานาปานสติ โดยปกตินะครับ แล้วก็ได้พัฒนาขึ้นเป็นสัมมา สมาธิ คือดวงจิต ตั้งมั่น อยู่กับลมหายใจ อย่างเดียว นะครับ จนในที่สุด ขันธ์ห้า ไม่ต้องการ พลังงานโดยธรรมชาติ และ ดวงจิต ก็ ไม่ได้ใช้พลังงาน โดยธรรมชาติ เพราะดวงจิต รวมเป็นหนึ่งเดียวกับ รูปขันธ์ ทำให้ ดวงจิต ดับตามลมหายใจสุดท้าย และ ขันธ์ห้า ได้แยกตัว ออก ไปจากสัตว์ แล้ว ขันธ์ห้า ดับ ช่วง ที่นั่งปฏิบัติธรรม ตัวของขันธ์ห้า ก็ได้ น้อมตัวลงไป ข้างหน้า เหมือนการนั่งหลับ แล้วสัตว์ ก็ยังนั่งอยู่ในท่า ตั้งตรง สัตว์ ก็ เอะใจขึ้นมาว่า ใครนั่นน่ะ ที่ โน้มตัวหลับ ลงไป จากท่า นั่งนั้น แล้วสัตว์ก็ นึกขึ้นได้ว่านั่นก็คือ ขันธ์ห้า หรือ เข้าใจว่าเป็นตัวเรา แล้วสัตว์ก็บอกก็ตาม ขันธ์ห้า ไปสิ สัตว์ก็โน้มตัว หลับนั่งหลับ เข้าไปที่ร่างขันธ์ห้า นี่คือประสบการณ์ ที่ผ่านมานะครับ แต่ ช่วงนั้น ก็ยังคิดว่า ยังคิดผิดๆว่าวิญญาณเป็นผู้เวียนว่ายตายเกิด ยังคิดผิดๆยังมีความเห็นผิดๆมีความ คิดผิดๆว่า ขันธ์ห้า เป็นตัวตนของสัตว์ นั่นก็คือตัวเรา ที่โน้มตัว หลับ ในท่านั่ง ดังนั้น ตัวที่ นั่งตรงอยู่ ก็ควรจะตาม ขันธ์ห้าไปคือตอนนั้น ก็ยังไม่เข้าใจ ธรรมะ หรือพระสูตร ในเรื่อง ความหมายของสัตว์ สัตว์คือ ผู้ที่ติดแล้วคล้องแล้ว ในรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณหรือเรียกรวมกันว่าขันธ์ห้า ยังไม่เข้าใจพระสูตรนี้ นะครับ และ ยัง ไม่ได้ รับฟัง พระสูตร นี้นะครับ อันนี้ก็คือ ประสบการณ์ที่ผ่านมา ก็ มาเล่าสู่ ให้แฟนๆ ให้เพื่อนๆได้รับทราบ นะครับ